สวัสดีครับผมนายธวัชชัย สุขาทิพย์วันนี้จะมาสาธิตวิธีการ ระบบความเร็วของ วงจรไฮดรอลิกแบบทางเดียวนะครับ ก็หนึ่งนะครับถอดสาย A ของ กระบอกสูบนะครับแล้วก็เสียบ one way นะครับ one way เข้าไปดูได้ครับ เสียบไปทาง กระบอกสูบ A นะครับ แล้วก็ เสียบสาย ของ ระบบจ่ายน้ำมันแบบมีคันโยก A เข้าไปตัว A ของ one way นะครับ เปิดเครื่องครับ แล้วก็ หมุนคันโยกไปทางซ้ายกระบอกสูบจะ เคลื่อนตัวช้านะครับ ก็หมุนคันโยกไปทางขวากระบอกสูบจะเข้าแบบปกตินะครับ ครับผมติดเครื่องครับ ปิดเลย ต่อไปนะครับจะมาสาธิตวงจรการต่อวงจรไฮดรอลิกความเร็วของวงจรไฮดรอลิก ฝั่ง B แบบทางเดียวนะครับ ถอด ฝั่ง B ของ จุดจ่ายน้ำมันแบบมีคันโยกของฝั่ง B นะครับแล้วก็เสียบ เข้าไป ผมลืมให้ดูนะครับมาดูอันนี้หน่อยครับ และเสียบฝั่ง B เข้าไปนะครับ แล้วหมุนได้สุดนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องครับ หมุนไปทางซ้าย จะออกแบบปกตินะครับ หมุนไปทางขวาจะเข้าแบบช้านะครับ ปิดเครื่องครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อแบบ two way กันนะครับ ถอดฝั่ง A ออกนะครับ แล้วก็ เอา two way นะครับเอ้ยเอาสามทางนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็เอาตรงนี้เสียบ เข้านี่ครับ แล้วก็สายกลางนะครับเอ้ยเอา two way นะครับ two way นะครับ เสียบเข้า จุดจ่ายน้ำมันแบบไม่มีเกจนะครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็เอาสายกลางนะครับ เสียบ เข้า two way ครับ ก็เสียบเข้าสามทางด้านบนนะครับ นี่ครับ เปิดเครื่องนะครับ ปรับลงสุดครับ หมุนออกให้สุดครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ครับปรับไป แล้วก็หมุนไปที่20นะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย นี่ครับ20แล้ว ก็ หมุนเข้านะครับ มันจะออกช้าและเข้าช้านะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ